Hello แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ แม่มดซาร่าแห่งท่าฉลงวันนี้จะมาเปิดพลังงานความรักของคุณมังกรนะคะ 22 ธันวาถึง 19 มกราความรักของคุณในมังกรในช่วง Bi-weekly ครึ่งหลังของมีนานะคะ 62 ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ แม่มดขอเปิดพลังงานของคุณมังกรที่ in relation อยู่ก่อนก็แล้วกันนะคะ ขอให้จักรวาลเฉลย เปิดความลับสวรรค์ให้ด้วยเถิดว่าคุณมังกรที่มี relation อยู่ในช่วงครึ่งหลังของมีนาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรก Four of Swords คุณค่อนข้างจะเครียดในเรื่องความรักแหละนะ สืบต่อคุณเครียดอะไร เครียดอะไรงั้นหรือคุณมังกร Five of Swords คุณไปจับโป๊ะได้อะคุณไปจับโป๊ะได้ คุณไปจับโป๊ะได้ว่าเขาซุกกิ๊ก คุยกับคนอื่น หรือ whatever แต่งงานแล้วอะไรก็ว่าไป Two of Cups มันอาจจะต้องมีการตัดสินใจเลือกใครบางคน เพื่อใครบางคนหรืออาจจะเป็นคนที่คุณเพิ่งเจอเขาแล้วคุณรักเขาแต่ว่าดันโป๊แตกนะ คุณต้องเลือกไงสองเหรียญ เดี๋ยวสืบต่อขออีก3ใบ Two of Wands Two of Coins Two of Pentacles Two of Cups Two of Wands คุณต้องเลือกแล้วล่ะนะคุณมังกรในช่วงลูปครึ่งหลังมีนานี้นะคะ เอาล่ะ ใบนี้เลย King of Swords และอีกใบหนึ่ง Queen of Swords คุณคงต้องเคลียร์กันแล้วล่ะนะ เพราะว่า จะไปต่อหรือจะหยุดนะ จะไปต่อหรือจะหยุดในความสัมพันธ์ของคุณมังกรนะคะอ่ะเช็คต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ เอาล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมังกรที่มี relation อยู่นะคะ ใบแรก Nine of Cups คือมันช่วงโปรโมชั่นมันดีไง แต่ดันโป๊แตกอะไรสักอย่าง Love มันเหมือนกับมันรักกันอย่างรวดเร็วอ่ะคนสองคนนี้นะ แต่สุดท้ายมาโป๊แตกได้ Balance ขออีกใบแล้วกัน Six of Coins มันเหมือนคุณสองคนต้องมีการเคลียร์ต้องมีการเจรจากันจริงๆนะ เคลียร์เพื่อให้ได้ไปต่อ tradition เคลียร์เพื่อจะนำพาไปซึ่งการสร้างครอบครัว เคลียร์เพื่อจะให้เก็บความรักเอาไว้นะคะ เลือก มันมีข้างใดข้างหนึ่งไปทำผิดมา แล้วมันเหมือนกับว่าต้องมาเคลียร์และอีกข้างหนึ่งเหมือนจะต้องให้โอกาสด้วยสิ นี่คือพลังงานของคุณมังกรที่มี relation อยู่เดี๋ยวแม่มดจะเช็คจากจักรวาลว่าจักรวาลอยากบอกอะไรคุณมังกรที่มี relation เนาะ engagement ถ้าคุณเคลียร์กันได้มันอาจนำพาไปซึ่งการสร้างครอบครัวจริงๆนะคุณมังกร ถามต่อ worth waiting for คือเขาอาจจะยังไม่ได้ปักหมุดปักธงแม่มดคิดว่าอย่างนี้นะเขาอาจจะยังไม่ได้ปักหมุดปักธงตลอด ระยะเวลาที่ผ่านมาแต่พอมันเกิดปัญหาเกิดคอนฟ lict เกิดปากเสียงเกิด รู้ว่าเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวเราไม่ได้คุยกับเขาคนเดียวมันทำให้จะต้องมีการเคลียร์และอาจจะนำพาไปซึ่ง การพิสูจน์ความรักก็ได้ Deception Forgive and learning Deception ก็คืออะไรก็ตามแต่ที่ว่า เขาอาจจะคุยแอบคุยกับอีกคนหรือเขาคุยกับอีกคนมาก่อนหน้าเราหรือ whatever ให้คุณลองฟังเขานะคะเขามีเหตุผลอะไรที่จะบอกกับคุณมังกรนะ ซึ่งแม่มดมองว่าถ้าว่า มันฟังแล้วโอเคเนี่ย มันน่าจะเป็นไปได้ที่คุณสองคนจะไปต่อได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะและอาจจะไปต่อได้ยาวๆด้วยนะ โอเคอาจจะมีการ in relation ชนิดที่ว่ามีการมั่นหมายมีการทาบทามสู่ขอกันเลยทีเดียวถ้าสามารถที่เขาจะชัดเจนกับคุณได้นะคะ ตอนนี้เรามาเช็คด้วยไพ่สำหรับนี้ ไพ่แม่มดซาร่าที่สามารถเปิดลิขิตฟ้าได้นะคะ แม่นวัวตายควายล้มดูซิว่าครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกคุณมังกรบ้าง ผู้ชายจอมเจ้าชู้เขาอาจบางคนอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะ แล้วคุณอยู่ด้วยกับคนนี้แล้วคุณมีความสุข แต่เขาก็ยังเจ้าชู้อยู่ดียังไงก็ตามแต่นะ ถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดก็ให้ดูไปก่อนแล้วกันนะลองเช็คดีๆก่อนให้เชื่อเซนส์ให้เชื่อทฤษฎีเอะของคุณมังกรเองนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม Forgive and learning อาจจะหมายถึงการ forgive and learning ตัวเอง ให้อภัยตัวเองแล้วไปต่อข้างหน้าโดยอาจจะต้องไม่มีเขาก็ได้นะคะ ถ้าเขาเจ้าชู้มากนัก นะ หรือถ้าเขาจะชัดเจนกับคุณมังกร ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าความชัดเจนนี้จะนำพาไปซึ่งการสร้างครอบครัว นี่คือพลังงานของคุณมังกรที่มี relation อยู่โอเค ทีนี้เรามาเช็คพลังงานของคุณมังกรที่เป็นโสดกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะ คุณมังกรที่เป็นโสดในช่วงครึ่งหลังของมีนาจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะความรัก ใบแรก ห้าไม้เท้า อะไรอ่ะ เหตุโสดจากการที่แบบว่า ปากเสียงทะเลาะหันหลังกันมานะคะ ทะเลาะหันหลังกันมา อาจจะไปเจอคนเจ้าชู้อะคุณ เอาใบนี้เลยแล้วกันนะ Magician จอมเจ้าเล่ห์คนเจ้าชู้ อะไรอย่างนี้นะคะ จอมเจ้าเล่ห์คนเจ้าชู้ซึ่ง คนมังกรก็คงจะแบบว่าขี้เกียจจะแกล้งโง่อีกต่อไป แกล้งโง่จนจะโง่จริงๆอยู่แล้ว ใบต่อมา คุณโสดเพราะว่าคุณ ยื่นคำขาด คุณตัดสินใจคุณเด็ดเดี่ยว คุณไม่เอาคนเจ้าชู้ คุณไม่ต้องการพลังงานของความเจ้าชู้นะคะ Page of Cups พลังงานของความเป็นเด็ก ไม่รับผิดชอบ gamer player สายพวกนี้นะ แก๊งเป็นแบบสายปาร์ตี้ สายติดเพื่อนนะคะ สายเที่ยว สายดื่ม สายกินนะ สายเจ้าชู้ใช่ไหม อาจจะมีการติดต่อมาของใครบางคนนะคุณ อีก2ใบ สองเหรียญกับ3ถ้วย แน่นอน เป็นคนที่เป็นจอมเจ้าชู้แบบ น่าจะเป็นคนเก่าๆ คนที่คุณเคยเถียงมา เพราะว่า ให้พลังงานของคุณมังกรเปิดที่5ไม้เท้า นะ เป็นคนที่คุณเคย ฝุ่นตลบกับเขามาแล้วนะคะ เช็คต่อ คุณมังกรควรทำยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณดีนะ เหนื่อยแทนคุณมังกรมากนะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยจ้าคุณมังกรจ๋า เดี๋ยว <laughs> ขอพัดบานเย็นให้ร่มเย็นสักนิดนึงนะจ๊ะ โอ้ ที่ท่าฉลงนี่ร้อนแท้ เอาล่ะ เรามาเช็คพลังงานความรักของคุณมังกรต่อว่าจะเป็นไงในคุณมังกรที่เป็นโสด Power ใบแรกนะคะ King Arthur เหรอ ใบที่สอง Ace of Wands Ace of Steps คุณคงไปบล็อกเขาไปแล้วอะนะ อดีตคุณเคยอาจจะโสดจากการบล็อกเทหันหลังหักดิบ จากคนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานเจ้าชู้ Four of Coins อยู่คนเดียวโสดหล่อสวยและรวยมากน่าจะดีกว่านะคะ นี่คือพลังงานของคุณมังกรที่เป็นโสด ดูเหมือนวิแววก็ ถ้าเป็นการกลับมาของคนเก่าๆคุณมังกรคงจะเลือกที่จะโสดแน่ นะคุณคงไม่กลับไปแน่นอนเพราะว่า มันเหนื่อยเหลือเกินที่ผ่านมาจักรวาลอยากบอกคุณว่า keep an open mind Keep an open mind เดี๋ยวขออีก2ใบ Getting to know each other ถ้าในคุณมังกรบางคนที่มีใครบางคนเข้ามาแล้วเป็นเด็กๆนะ <laughs> Getting to know each other แต่อาจจะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคู่นะจ๊ะแต่ว่าก็ดูไปกรุบกริบ บิงซูคาปูชิโน่ลาเต้แมคคิเอโต้โอเค Healing Family Issues บางคนอาจจะเป็นคนที่คุณเคยแต่งงานเคยมีลูกกับเขามาบางคนอาจจะเป็นอะไรที่ ให้อภัยเพราะลูก โซ่ทองคล้องใจ นะคะ การที่คุณกับเขามันหันหลังมันบล็อกมันโสดกันไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันทำให้บางทีอ่ะ มันเห็นอะไรชัดเจนขึ้นในระหว่างคุณสองคนนะและอาจจะเป็นไปได้ว่า มันอาจจะเป็นแง่ที่ให้เห็นว่า คุณอาจจะเป็นคนที่เขารักที่สุดในคุณมังกรบางคนหรือคุณมังกรบางคนอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า ไม่มีเขาฉันก็อยู่ได้อันนี้นะคะจะมีทั้งสองพลังงานทีนี้เรามาเช็คพลังงานของคุณมังกรที่เป็นโสดกันดีกว่าว่า ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกคุณมังกรบ้าง ปากเสียง สุดท้ายคุณมังกรบางคนอาจจะเลือกที่จะเก็บครอบครัวไว้คุณมังกรบางคนอาจจะเลือกที่จะทำตามที่ผู้ใหญ่เตือนว่าเอ้ยแต่งงานกันแล้วนู่นนั่นนี้นะคะแต่ในคุณมังกรบางคนอาจจะเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะของคนเจ้าชู้ นะคะนี่คือพลังงานของคุณมังกรที่เป็นโสด โสดเพราะ อาจจะไปเน้นเรื่องของงานเลยเป็นเน้นเรื่องของความสำเร็จส่วนตัวเลยนะคะแล้วก็เลือกที่จะบล็อกเทหันหลังหักดิให้กับคนที่มีพลังงานความเจ้าชู้ความเป็นเด็กนะคะ ในทั้งหมดนี้อาจจะเป็นคุณมังกรที่ไปกระทำกับคนอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมคุณมังกรที่ความรักดีๆอยู่อย่าลืมทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันสายใยแห่งบุญเป็นสายใยที่เหนียวแน่นที่สุดนะคุณมังกร แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ในเพจแม่มดซาร่านะคะขอบคุณรีวิวแม่นวัวตายควายล้มในเพจแม่มดซาร่าและขอบคุณสำหรับการกด subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่ายังไงก็ตามแต่เรามาสืบพลังงานกันต่อในช่วงเมษายนนะคะ EP 12 ก็แล้วกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างในความรักของคุณมังกรนะคุณมังกรสู้ๆนะจ๊ะแม่มดส่งพลังใจให้จากท่าฉลง บ๊ายบุย